เข้าไปสู่โหมดความเป็นจริงแห่งชีวิตของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรและพรรคร่วมรัฐบาลว่ากันว่าหลังจากนี้ไปจับตากันให้ดีครับโครงการขนาดใหญ่หลายๆโครงการและแผนงานรัฐบาลจะเดินหน้าแต่เก้าอี้รัฐมนตรีก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครับ
ผ่านศึกไม่ไว้วางใจ
อืม
เปรียบเหมือนที่พี่โอพูดถึงคือผ่านมรสุม ผ่านพายุ
อ่า
จากหน้ามรสุมแต่กำลังเข้าหน้าหนึ่งฮะ เข้าหน้าร้อนนะ เข้าหน้าร้อนจัดจัดเลยหลังจากนี้ผ่านไปล็อตหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจากนี้โครงการต่างๆที่เคยตกลงกันไว้หรือว่าแนวคิดในการปรับครม.นั้น
อืม
จะตามมาหลังจากที่จะผลโหวตลงมติชัดเจนไว้วางใจฮะ
ผู้ลงมติทั้งหมดสสทั้งหมดสี่เก้าสาม
มา
มามาลงมติทั้งหมดสี่แปดแปดครับ
ก็คือป่วยหลายคนป่วย
อ๋อป่วยป่วยหลายคน
บางคนตั้งใจตั้งใจที่จะป่วยก็มี
ผลการลงมติปรากฏว่าไว้วางใจสามร้อยสิบเก้า
สามร้อยสิบเก้าก็เยอะอยู่นะ
เยอะ
เยอะเยอะเพราะเพราะงดออกเสียงไปเจ็ดเนี่ยมาจากฝั่งรัฐบาลหมดเลยนะ
มากๆเยอะมากๆ อืม
ประธานสภารองประธานสภาสองสามแล้วแล้วก็จากประชาธิปัตย์อีกสี่
สาม แล้วก็ประชาธิปัตย์ใช้สิทธิ์เอกสิทธิ์สสงดออกเสียงสี่นอ
อีก สี่ ซึ่งไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร ท่านทราบแล้วว่านำโดยท่านลุงชวนท่านนายกชวน
เอาคุณบัญญัติ
คุณประหยัดคุณจุรินทร์
อ่าคุณจุลินทร์คุณสรรเพชรบุญญามณี
เออ อ่า ใช่
หลังจากนี้เขาบอกว่าดูนะ
ครับ
ประชุมครม.นัดหลังจากซักฟอก จับตาดูให้ดี
พรุ่งนี้ประชุมครม.
อ่า
พรุ่งนี้ครม.เพราะมันถูกเลื่อนมา
นี่
ประชุมครม.พรุ่งนี้นะจับตัวโครงการสำคัญสำคัญนะ
จับตัวจับตา
จับตาจับตาต้องจับตาและจับตัวให้ดีนะ
จับตัวให้ดีครับ
ครับ
ว่ากันว่าหลายหลาย หลายหลายแผนงานหลายหลายโครงการที่จ่อคิวจ่อคิวจ่อคิว
เออ
รอบนี้ไม่จ่อครับ
นะ
ดัน
ดันนะ
ดัน
และก็หลังจากประชุมครม.แล้วนับไปประมาณสองสัปดาห์
อืม
จะเห็นความเคลื่อนไหวในการจัดทัพปรับครม.ชุดใหม่ตอนนี้มีไอ้โม่งแล้วเดี๋ยวมาดูที่ว่ามีไอ้โม่งที่แนวโน้มจะปรับครม.มีใครบ้างแต่ก่อนไปนั้น
อ่า
คนนี้เหมือนจะรู้ตั้งแต่เรื่องของซักฟอกแล้วเนี่ยโอ้นี่หวานมาก
อ่า
ใน
ใครนะใครนะ
ในสภานี่คนนี้แหละ
อ๋อสีเหลืองเนี่ยนะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยรองเอ่อรองนายกรัฐมนตรีแล้ว
รองนายกรัฐมนตรี
แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
มหาดไทย
ผมคิดว่าการที่ท่านมาบอกว่าพวก เจ้าของปัจจุบันเนี่ยถือครอบครองโฉนดแล้วเป็นผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย นะครับอันนี้ผมต้องขอกราบเรียนว่าไม่เป็นความจริงครับซื้อมาโดยสุจริตทั้งสิ้นซื้อมาโดยโฉนดมีตาครุฑ มีมี สำนักงานที่ดินนะครับเป็นผู้ประทับรับโอนเป็นใครก็แล้วแต่ตอนนี้ เป็นนายกก็ใหญ่ที่สุดก็ถูกตรวจสอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบครับแล้วก็ขอจบด้วยคำว่าสู้ๆแพทองธารครับครับ
นี่เป็นไงล่ะ
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง
ขอจบด้วยสู้ๆแพทองธาร
ได้ไหม
ได้แต้ม
ได้แต่ไหม
ได้แต้ม หลังจากเสร็จศึกอภิปราย และลงมติครับ
ครับ
นายกแพทองธารโพสต์เลย
อืม
จบศึกซักฟอก นายกว่ายังไงพี่วี
การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีดิฉันขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนอย่างเต็มที่
อืม อ่า
ทั้งคณะรัฐมนตรีซึ่งได้ร่วมชี้แจงทุกประเด็นสมาชิกสภาผู้แทนทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านที่รวมที่ร่วมกระบวนการตรวจสอบเพื่อประโยชน์ของประเทศทุกคะแนนเสียงทั้งสนับสนุนและเสียงไม่ไว้วางใจ
อ่า อ่า
จะเป็นพลังให้ดิฉัน และคณะรัฐมนตรีมุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป
ก่อนหน้านี้นะพี่วีก่อนหน้านี้นะ
โอ้ นั่งแถลงเช็คก่อนนะก่อนก่อนก่อนโหวตนะ
ก่อนโหวตอ่ะเช็คก่อน
เรียกฝ่ายเรียกพรรคร่วมก่อนไง
โอ
สำคัญไงเพราะต้องเช็คก่อนไม่เช็คเดี๋ยวหลุดได้นะ
้ นี่บางพรรคมาบอกว่าครบมีบางคนเท่านั้นเองที่ป่วยก็ไม่ครบ
ลองย้อนไปดูท่านนายกนั่งหัวโต๊ะเพื่อเช็คเสียงพรรคร่วมมีการพูดกล่าวพูดกล่าวอะไรกันบ้างครับ
อ่า
พรรคเพื่อไทยเองค่ะต้องขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสายตาที่ส่งให้นะคะหรือเป็นข้อความแล้วก็หรือจะเป็นคำแนะนำต่างๆที่ให้มาก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆนะคะเราก็ทำงานร่วมกันมาก็รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยทุกๆท่านช่วยกันจริงๆทุกๆพรรคนะคะกลับไปย้อนดูเมื่อคืนนี้กลับไปถึงบ้านยังนอนไม่หลับนะคะเพราะว่า ยังรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราจะต้องทำอะไรต่อมีความ ไม่ค่อยแน่ใจอยู่นะคะแล้วก็ได้ไปดูคลิปได้ไปดู ท่านรัฐมนตรีหลายท่านได้ชี้แจงก็รู้สึกว่าประเด็นครบแล้วนะคะแล้วดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารัฐบาลของเรานะคะจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องประชาชนได้จริงๆรัฐบาลที่มีพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคนี่แหละ จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยให้กับพี่น้องคนไทยได้จริงๆ
นี่
สวยไม่สวยไปได้สวยไหม
ถ้าพูดแบบนี้นะนายกพยายามประคองทุกอย่าง
ดูดีนะ ดูพรรคร่วมดูดีว่าหลังพี่
พรรคร่วมปลื้ม
หลังไปน่าจะไปได้สวย
น่าจะ เขาว่าไปได้สวยนี่พรรคร่วมรัฐบาลแต่ละคน
จริงไหม หัวหน้าพรรค
ส่งสัญญาณออกมาชัดเจนพรรคอันดับสอง
โอ้
ภูมิใจไทย
ได้เห็นความเป็นผู้นำมีวุฒิภาวะของท่านนายกนะคุณพีรพันธ์ก็พูดถึงความเป็นผู้นำของท่านนายกเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม อืม
คุณวราวุฒินะศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยบอกว่าถ้านายใหญ่รอด
เออเออเออ
นายกรอดเราก็รอด
เออ
ลองย้อนไปดูที่ว่าหัวหน้าพรรคพรรคร่วมรัฐบาลแต่ท่านนั้นมีมุมมองต่อนายกว่ายังไงฮะ
ผมได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับท่านก็ได้เห็น วุฒิภาวะความเป็นผู้นำของท่านซึ่งทำให้การทำงานของ ผมและคณะรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นไปด้วยความ สะดวกนะครับ สมาชิกพรรคภูมิใจไทย ทั้ง หกสิบเก้า คนนะครับก็ ทุกคน ก็มีมติพรรคไว้แล้ว เอกสิทธิ์ของทุกคนสสทุกคนก็ ยืนยันว่าจะให้ความไว้วางใจ
ก็ได้ร่วมทำงานกับท่านนายกความจริงตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วคือท่านเศรษฐานะครับ ก็ทำงานกันมาด้วยความร่วมมือ นะครับ ก็เลยทำให้การทำงานของผมเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็รวดเร็วในหลายเรื่อง ผมได้เห็น ภาวะความเป็นผู้นำของท่านนายกแพทองธารนะครับ ซึ่งมีเพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของการ ร่วมสร้างความร่วมมือปรองดองในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงเห็นแล้วว่าใครจะเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่จะรัฐมนตรีจะใครก็แล้วแต่ถ้าหัวไม่รอดเรือก็ไม่รอด แต่ถ้านายใหญ่รอดท่านนายกรอดพวกเราก็รอดดังนั้นก็อยากจะให้ความมั่นใจท่านนายกนะครับว่าพวกเราจะต้องทำทุกอย่างให้รอดให้ได้ ถ้านายกรอดพวกเรารอดนายกไม่รอดก็ไม่มีใครรอดสักคนนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนผมเชื่อว่าจะพรรคร่วมและพรรคเพื่อไทยและทุกๆพรรคพรรคชาติไทยพัฒนาเราต้องทำให้ท่านนายกรอดเราก็จะได้รอดครับท่านนายก
ดูเหมือนว่าก่อนเออลงมติก็หัวหน้าพรรคก็ออกมาเชิดชูให้ความมั่นใจนะฮะแล้วก็ตัวเลขออกมาสามหนึ่งเก้าก็สวยหรู
อืม อืม
ผ่านไปอย่างฉลุยแต่เขาบอกว่าหลักๆเนี่ยยังไปไม่สวยฮะถ้ายังไม่แก้ยังไม่จัดสรรผลประโยชน์ยังไม่ตกลงเรื่องสิบเรื่องนี้การให้ชัดเจนรอยร้าวในรัฐบาลยังอยู่และปรับครม.ครั้งนี้จะเห็นความชัดเจนฮะ สิบเรื่องนี้แหละครับ
และถึงตอนนี้บอกได้เลยอย่างน้อยสี่คนร้อนๆหนาวๆ
มีมีตรงไหนบ้างแถวไหนบ้างบอกที่กระทรวงไหนบ้างกระทรวงเศรษฐกิจหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งอยู่ที่สนามบินน้ำ
กระทรวงเศรษฐกิจใช่ไหม
อืม
กระทรวงพาณิชย์นี่ ที่ไหนอีก
<laughs> สอง คลองหลอดอะ
ลองรอดนี่แลกแลกกระทรวงกันเหรอ
ไม่รู้แต่ข่าวออกมาชัดเจนที่สุดเพราะ
เพื่อเพื่อไทยกับภูมิใจจะแลกกันเหรอ
มันต้องคุยกัน
เพื่อไทยเขาต้อง
เพื่อเดินไปสู่การทำงานให้นายกแพทองธารและรัฐบาลเนี้ย มีผลงานและการทำงานที่กระฉับกระเฉงจำเป็นอย่างยิ่งครับ
เพื่อไทยเอาเป็นว่าเพื่อไทยก็อยากได้มหาไทยแหละ
เออ
แต่ว่าภูมิใจไทยต้องมีอะไรมาแลกกระทรวงเขาภูมิใจไทยเขาหวังคมนาคมแต่ว่าคมนาคมก็เพื่อไทยให้ยาก
อ่า ใช่ เอางี้นะ
เอาละยากเรื่องยาก
เอางี้นะที่มาไทยเนี่ยนะรอบนี้ คุยกันแน่นอนแหละครับ
อ่ะชัดเจนเห็นความเย็นแล้วจะเพิ่มรอยร้าวไม่รอยร้าวอยู่ที่ว่าการแลกยังไงเอาคนที่สาม
อ่า ใช่ อืม ผมว่าผมได้ยินที่ไอ้ศึกษานะ
ศึกษาต้องบอกว่าเห็นตัวเลขล่าสุดยังผมว่าศึกษาต้องซีเรียสนะ
อืม
เพราะตัวเลขล่าสุดเราเนี่ยอันดับแปดในอาเซียนเหรอแปดเก้าในอาเซียนเหรอ
โอ้โหใช่
แย่มากนะการศึกษาเราตกต่ำอันนี้เห็นอันที่สี่ล่ะ
เนี่ย อ่ะผมได้ยินแถวแถวทำเนียบรัฐบาลนั้น
อ๋อพวกไอ้ไอ้สำนักนายกอะ
อืม
สำนักนายกใช่ไหมต
อืม
้องมีสักคนนะ
ต้องมีตะกดอ่ะ
แล้วก็จับตาดูพี่
แล้ว ดูอีกอีกอีกกระทรวงอีกนะพรรคร่วมอีกกระทรวงก็หนาวหนาวนะ
อะไร ใครฮะ
พรรคอันดับสามอ่ะ
ว่าสลับเออ
พรรคอันดับสามอ่ะหนาวหนาวอยู่นะ
ยังพรรคอันดับสามยังได้นั่งพลังงานไหม
<laughs> อย่า
น่าสนใจพี่ท็อปวราวุฒิที่อยู่พัฒนาสังคมเนี่ย
เออ เออ
จะถูกมาทำงานอะไรเพื่อชาติที่กระทรวงต่างประเทศไหม
อืม
น่าสนใจไว้วางใจผ่านไปแล้วแต่หลังจากนี้ต้องจับตาเฉพาะหน้าก็คือนโยบายต่างๆที่จะเข้าครม.พรุ่งนี้มีอะไรบ้างที่เป็นความตกลงร่วมของพรรคร่วมถ้าตกลงไม่ได้ก็เป็นรอยร้าวและที่จะเกิดขึ้นประมาณสองสัปดาห์เรื่องปรับครม.จะไปไม่สวยหลังจากนี้หรือไม่
น่าสนใจอย่างยิ่งครับ
เนชั่นอินไซต์นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ